สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ 5 คู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2566 นะครับก่อนเราจะไปดู VIP คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บิลไปรับชมกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือผลงาน VIP ของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึง4คู่เต็มๆเลยนะครับกินเต็มกินเรียบอีกแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับลูกค้าที่ตามเรามาติดๆนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ารับทรัพย์กันอื้อซ่าเลยนะครับและสำหรับคู่ที่น่าเสียดายนะครับระหว่างสตอมก็เซตนะครับกับวานเลนเลก้านะครับจบที่สกอร์1-3นะครับทางเราให้เลือกนั้นทีมเจ้าบ้านนะครับจบที่สกอร์1-3นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่เข้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าตามเรา5คู่ยังไงก็ไม่ขาดทุนครับยังไงก็กำไรแน่นอนครับเนื่องจากเข้าไปถึง4คู่เต็มๆนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับสำหรับค่ำคืนนี้มีศึกแดงเดือดอะไรบ้างนะครับเราไปรับชมกันได้เลยนะครับเราไปดู VIP คู่แรกของเราเลยครับศึกอังกฤษคอมมิวนิซิตี้ชิลด์นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปะทะกับอาร์เซนอลโอ้โหคู่นี้อีกแล้วนะครับเวลา4 ทุ่มตรงนะครับคู่นี้จะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนจะแลกหมัดกันอย่างเมามันได้หรือเปล่านั้นเราไปรับชมกันได้เลยนะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยเปิดมาทั้งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไป4เกมติดนะครับแพ้ไปโดยนัดล่าสุดนะครับแพ้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับที่สกอร์1-2นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ชนะไป4นัดติดเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมที่ดีพอสมควรเลยนะครับในการเปิดต้นเกมมานะครับเราไปดูทางด้านปืนใหญ่กันบ้างครับว่าเป็นยังไงส่วนทางด้านปืนใหญ่นะครับผม <coughs> ก็ชนะไป3แพ้1เสมอ1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผมแม้ต่างคนต่างสูสีกันพอสมควรนะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาผลเกมในบ้านนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ชนะไป4แพ้ไปแค่นัดล่าสุดนั่นเอง แต่นัดล่าสุดที่แพ้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมในบ้านที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนนะครับแพ้ไป2ชนะ2เสมอ1นะครับผม ก็ถือว่าแพ้ชนะเสมอสลับกันไปนะครับดูทรงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านทีมเยือนปืนใหญ่ในครั้งนี้นะครับเราไปดูการวางแผนของทั้งสองทีมดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมปืนใหญ่นะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมโดยส่งกองหน้ามานะครับสำหรับเบอร์ 14 นะครับเอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเทียนะครับผมส่งมาเป็นแท้งบุกหน้านะครับเราเสริมทัพด้วยปีกซ้ายนะครับโดยส่งเบอร์ 11 มานะครับกาเบรียลมาดิเนลี่นะครับผมแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพปีกขวานะครับโดยส่ง เบอร์ 7 นะครับบูกาโยซากามาเสริมทัพนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจัดสกอร์ได้ดีนะครับเป็นการส่งตัวแทนมาที่เฉียบคมมากเลยนะครับเราไปดูทางทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราดีกว่าครับมาในระบบ 3-2-4-1 นะครับโดยส่งตัวหลักมานะครับอย่างเช่นเบอร์ 9 นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมและเสริมกองกำลังตั้งซ้ายนะครับโดยส่งเบอร์ 20 มานะครับโดยส่งแบร์นาโนชิวามานะครับและเสริมความแข็งแกร่งจากกลางซ้ายนะครับโดยส่งเบอร์ 47 มานะครับโดยฟิลโฟเดนนะครับผมงานนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งคู่นะครับส่งตัวหลักมากันหมดเลยนะครับผมงานนี้ก็ต้องเป็นลุ้นกันนะครับว่าจะออกไปทางทิศทางไหนนะครับแม้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าเสริมทัพมาได้ดีพอสมควรนะครับส่วนทางด้านปืนใหญ่ก็จัดปืนโตมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูราคาของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทั้งด้าน3ราคาด้วยกันนะครับผมแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ต่อให้ทางทีมเยือนอย่างทีมปืนใหญ่ของเราอยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเนี่ยอัตราการชนะที่มากกว่าและเป็นอัตราการครองบอลที่มากกว่านั่นเองและสถิติ head to head ที่ผ่านมานะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทีมปืนใหญ่นะครับผมเจอกัน10 เกมนะครับชนะ9นะครับแพ้อาร์เซนอลแค่1นะครับผมท่านผู้ชมพอจะเดากันได้ใช่ไหมครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับผม add ไลน์มาคุยกันดีกว่าครับที่ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมแจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับผมสามารถทักไลน์มาคุยกันได้เสมอนะครับ add มาเลยนะครับ PE99 ครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกับช่องป๊อบอายทายบอลดีกว่าครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับ add มาเลย PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับเรามาต่อกันคู่ที่2เลยดีกว่าครับศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับอังกฤษนะครับผมระหว่างลีดยูไนเต็ดนะครับปะทะกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับเวลา 20:30 นะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดู5เกมล่าสุดกันคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้ไป3นะครับโอ้โห งานนี้แพ้มันก็ชนะอีกแล้วส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาแบบไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับผมเสมอไป2ชนะ1แพ้2นะครับชนะเพียงครั้งเดียวนะครับผมแต่อย่างน้อยก็ได้เสมอนะครับในรักษาการนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป3เสมอ2นะครับไม่ชนะใครเลยนะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าหนักหนาเหมือนกันนะครับ สำหรับการรักษาบ้านนะครับเปิดมาทางด้านทีมเยือนก็เหมือนกันเลยนะครับผม แต่ดีกว่ามันนิดนึงนะครับโดยชนะโผล่มา1ครั้งนะครับแพ้ไป3เสมอ1นะครับโอ้โหงานนี้ทั้งคู่ก็ยังเดากันยากเลยนะครับส่วนทางด้านราคานะครับก็เปิดมาอยู่3ราคาด้วยกันนะครับโดยทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับผมก็ต่อให้ทางด้านทีมเยือนอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับ ค่อนข้างที่มีความสูสีกันอยู่2คนนะครับเพราะสถิติ head to head ที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ก็ถือว่าอยู่อัตราการใกล้เคียงกันนะครับแต่ทางทีมเจ้าบ้านจะมีอัตราการชนะและอัตราการครองบอลที่มากกว่านั่นเอง แต่เพื่อความชัวร์นะครับ add ไลน์มาคุยกันดีกว่าครับที่ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับถ้าใครอยากได้ทีเด็ดคู่นี้ฟรี add มาขอกันได้เลยนะครับเรามาต่อกันคู่ที่3นี่ครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกแล้วนะครับระหว่างซันเดอร์แลนด์นะครับปะทะกับอิปสวิชทาวน์นะครับเวลา 4:59 น.
เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดู5เกมล่าสุดกันทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3แพ้1เสมอ1นะครับผมก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมสกอร์ที่ดีพอสมควรนะครับก็แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็แพ้2เสมอ2ชนะ1นะครับแต่ก็ถือว่าแพ้ชนะเสมอสลับกันไปนะครับส่วนผลเกมในบ้านของทั้งคู่นะครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไป3ชนะไป2นะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับเน้นเสมอครับในรักษาการไว้ก่อนนะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับแพ้2เสมอ2ชนะ1นะครับโอ้โหงานนี้ชนะเพียงครั้งเดียวเลยนะครับผมแล้วไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเดียวครับทางทีมเจ้าบ้านนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะครับเจ็บเพียงคนเดียวนะครับโดยมีโควี่อีแวนนะครับเจ็บเพียงคนเดียวนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเงาๆกันไปนะครับผมเราไปดูทางด้านราคากันดีกว่าเขาเป็นยังไงส่วนทางด้านราคาก็มีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับผม และสำหรับคู่นี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับสามารถแอดมาขอกันได้เหมือนกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ขอสงวนให้พวกเราชาวป๊อปไอก่อนนะครับแล้วมาต่อกันคู่ที่4ดีกว่าศึกนอร์เวย์นะครับระหว่างแฮมแคมนะครับปะทะกับบรานะครับเวลา4 ทุ่มตรงนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับที่13นะครับก็มี16คะแนนนะครับค่อนข้างต่ำกว่าท็อป 10 ลงมาเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับเพราะทีมเยือนอยู่อันดับที่6นะครับกับ27คะแนนนะครับโอ้โหงานนี้ต่างกันบนกันล่างเลยนะครับผมเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3แพ้ไป2นะครับอย่างน้อยก็ชนะมากกว่าแพ้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนถึงอันดับจะเยอะกว่านะครับแต่เกมการแข่งขันล่าสุดก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากแพ้ไปถึง4ชนะแค่1นะครับชนะเพียงครั้งเดียวนะครับโอ้โหสกอร์โหดมากเลยครับแดงมาเป็นแถวเลยนะครับ ผลเกมในบ้านอาจจะดีขึ้นนะครับเปิดมาผลเกมในบ้านของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับชนะไป2แพ้2เสมอ1นะครับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปมาเลยครับดูครึ่งๆกลางๆดูเหมือนจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผม และเปิดมาทางด้านทีมเยือนก็เอาอีกแล้วนะครับผมก็แพ้ไปถึง4ชนะแค่1นะครับโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าแดงมาเป็นแถวเลยนะครับเน้นแดงมากเลยนะครับผมและไปดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมเดี๋ยวครับโดยเปิดมาทั้ง2ทีมนะครับทางทีมเจ้าบ้านก็บาดเจ็บไป1ทางด้านทีมเยือนก็บาดเจ็บไป1นะครับโดยทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็มีจูลี่ดันดอนสันนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเป็นเกาไปเลยนะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มีโจนาสโทสเกลนะครับมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับอาจจะเป็นกล้ามเนื้อชักกระตุกได้นะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าอาจจะหายทันหรือเปล่านั้นก็ต้องเป็นลุ้นกันทั้งคู่นะครับเราไปดูราคาของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงทางทีมเยือนต่อให้ทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็มีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับถึงสกอร์ที่ผ่านมาทั้งเกมล่าสุดกับทางด้านในบ้านนะครับทางด้านทีมเยือนอาจจะดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะติดแดงไปสักหน่อยนะครับแต่ยังไงนะครับสกอร์ของเขาก็ยังอยู่สูงกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากอัตราการชนะนะครับจากสถิตินะครับ เราจะวัดกันที่5นัดล่าสุดไม่ได้นะครับเราต้องดูสกอร์โดยรวมทั้งหมดนะครับก็มีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราลงทางด้านบรานไปเลยครับส่วนทางด้านบรานนะครับเราก็ลงที่ราคาครึ่งลูกไปเลยนะครับเพราะยังไงบานก็เข้าแน่นอนครับยังไงก็ยิงเกิน2ลูกขึ้นเสมอนะครับ ยังไงวันนี้นะครับเราขอลงทางด้านบรานนะครับยังไงก็เข้าแน่นอนครับฟันธงครับผม แล้วมาต่อกันคู่สุดท้ายดีกว่าครับศึกนอร์เวย์อีกเลยนะครับระหว่างออฟบีเคนะครับเจอกับสตาร์เบคนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับผม ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับจาก5เกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางทีมเจ้าบ้านของเรานะครับก็แพ้ไป3ชนะไป2นะครับโอ้โหแพ้มันก็ชนะเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับก็นำแพ้กันไปเลยครับโดยแพ้ไป4เสมอ1นะครับไม่ชนะใครเลยนะครับโอ้โห อันนี้แอบหนักใจกันทั้งคู่เลยนะครับและสุดท้ายนะครับ ผลเกมในบ้านนะครับอาจจะเป็นตัวชี้วัดได้นะครับว่าคู่ไหนจะพลิกชีวิตนะครับ โดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสู้ชีวิตนะครับชนะไป2เสมอ1แพ้2นะครับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปเลยนะครับ เราไปดูทางด้านทีมเยือนนะครับทางด้านทีมเยือนก็ยังคงสภาพเดิมไว้ก่อนนะครับเน้นแพ้ไว้ก่อนนะครับแพ้ไป4เสมอ1นะครับไม่ชนะกันเลยนะครับโอ้โหงานนี้ค่อนข้างหนักหนาเลยนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเดียวครับโดยมีทีมเจ้าบ้านนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลโดยถูกระงับเพียงคนเดียวนะครับโอ้โหงานนี้ไม่ได้เล่นกับใครเลยนะครับโดดเดี่ยวจริงๆนะครับโดยสโลมอนนะครับโดนถูกระงับการเล่นไปนะครับไม่รู้จะโดนทั้งฤดูกาลหรือเปล่านั้นก็ต้องเป็นลุ้นกันอีกทีนะครับว่าโทษจะหนักหรือจะเบานะครับเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของกรรมการเป็นคนตัดสินนะครับผมเรามาดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงส่วนทางด้านราคานะครับก็มี อยู่3ราคาด้วยกันนะครับผม ถึงด้านทีมเยือนสกอร์จะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เราจะวัดกันที่5เกมแรกสุดไม่ได้นะครับเราต้องดูในผลรวมทั้งหมดสิครับเพื่อเป็นความยุติธรรมให้แก่ทีมเยือนของเรานะครับผมแต่ยังไงนะครับวันนี้เราก็เล่นทางทีมเจ้าบ้านไปเดียวครับออสบีเคนะครับเราเล่นราคาสุดท้ายเลยครับราคาเสมอนะครับเพราะสถิติให้ดูที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ไม่ค่อยจะห่างกันเกิน1ลูกสักเท่าไหร่นะครับการมีแต้มต่ออาจจะทำให้เราแพ้ที่แต้มต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเราได้น้อยแต่เน้นชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าครับเราเลยเล่นราคาเสมอไว้ก่อนดีกว่าครับโดยเล่นออสบีเคทีมเจ้าบ้านไปเลยนะครับยังไงก็เข้าแน่นอนครับคู่นี้ครับฟันธงครับผม หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อปอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ